คนสี่ประเภทนี้ที่คุณต้องรับมือให้ได้ค่ะ ข้อแรก คนที่ไม่เคยมีความคิดเห็นตรงกับใครเลย เห็นแก่ตัวอย่างเดียว นี่แหละคือกิเลสตัวแรกที่คุณต้องจัดการให้ได้ค่ะ คนแบบนี้นะคะ เขาไม่รู้หรอกค่ะว่าตัวของเขาอะผิด เขาไม่รู้สึกสำนึกหรอกค่ะ และเขาก็ไม่มีวันเห็นใจใครด้วยนอกจากตัวของเขาเอง ถ้าเขาได้ประโยชน์จากใครนะคะ คนคนนั้นแหละคือคนที่ดีสำหรับเขา วิธีรับมือกับคนประเภทนี้ คุณต้องเอาชนะใจคนไม่ดีด้วยความดีค่ะ คุณต้องรู้จังหวะที่พอดีไม่ใช่ยอมทุกอย่างค่ะ ข้อที่สองค่ะ คนประเภทที่ชอบอวดเก่ง อีโก้สูงไม่ฟังใคร แล้วก็ชอบวางอำนาจ บางคนเนี่ยทำตัวเหนือกว่าเรา คำว่าเหนือกว่ามันไม่ได้หมายความว่าต้องอายุมากกว่าเสมอไปค่ะ แต่ต้องเป็นคนที่คิดเป็นว่าอะไรควรหรืออะไรไม่ควร ข้อสามค่ะ คนที่ตีสองหน้า มีปากเอาไว้นินทาลับหลัง คนแบบนี้คุณต้องเห็นอยู่แล้วค่ะว่ามันมีอยู่ทุกที่ เราห้ามปากคนอื่นไม่ได้ค่ะ แล้วก็คนอื่นอ่ะก็ห้ามปากเราไม่ได้เช่นเดียวกัน คนบางคนต่อหน้าพูดเพราะพูดหวาน แต่ลับหลังอ่ะนินทายับก็มีค่ะ ดังนั้นนะคะ ถ้ามีใครอ่ะโยนก้อนหินมาให้เรา ก็อย่าไปรับค่ะ แบกเอาไว้อ่ะมันก็หนักเปล่าๆ คนแบบนี้อ่ะเขาไม่รู้จักความดีหรอกค่ะ แล้วก็เขาอ่ะก็เห็นใครดีกว่าเขาไม่ได้ ข้อที่สี่นะคะ คนที่คิดลบค่ะ ใจที่มันคิดแต่เรื่องลบๆ มันจะไม่เคยส่งชีวิตที่ดีให้กับใครเลย คนแบบนี้ค่ะ ถ้าคุณเจอนะคะ อยากให้คุณอยู่ห่างๆ เพราะว่าเขาอ่ะจะมีปัญหากับทุกๆเรื่อง มันจะเป็นการเสียเวลามากๆเลยค่ะ ถ้ายังเกิดเอาตัวเองอ่ะไปวนเวียนอยู่ในโลกของเขาตลอดเวลา อยู่ห่างๆไปเลยดีกว่าค่ะ จนกว่าเขาพร้อมที่จะรับฟังหรือว่าเข้าใจคุณ เพราะสิ่งนี้ มันส่งผลมากๆต่อการดำเนินชีวิตของเราค่ะ